วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ผ่านพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม ขอมอบเวลาให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้าในการแบ่งปันเฝ้าเดี่ยวแบบ สาม แอล นะคะ เรียนเชิญอาจารย์วันชัยค่ะ
ครับ คุณ องอังนะครับและพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาในเช้าวันนี้นะครับเราจะมา ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันนะครับในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อ ยี่สิบถึงยี่สิบสามนะครับ ซึ่งได้เขียนไว้ว่า ความจริงมีอวัยวะหลายอย่าง แต่ก็ยังเป็นร่างกายเดียวกัน และตาจะว่าแก่มือว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้า ก็ไม่ได้ หรือศีรษะจะว่าแก่เท้าว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้า ก็ไม่ได้ ที่จริงอวัยวะที่เราเห็นว่าอ่อนแอ เราก็ขาดเสียไม่ได้ อวัยวะที่ถือว่ามีเกียรติน้อย เราก็ยังทำให้มีเกียรติยิ่งขึ้น และอวัยวะที่ไม่น่าดูนั้น เราก็ทำให้น่าดูยิ่งขึ้น เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ เช้านี้ที่พระเจ้าจะนำเรา เปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์พระเจ้าผ่านถ้อยคำเหล่านี้เจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ชำระเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ที่เราจะมีความคิดจิตใจแบบเดียวกับพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าทรงนำเราพระเจ้าเปิดความคิดจิตใจของเราพระเจ้าที่จะรับเอาถ้อยคำเหล่านี้เข้ามาสู่ชีวิตและเป็นชีวิตของเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณพระเจ้านะครับ ใน วันนี้นะครับเราจะเห็นว่า พูดถึง การเป็นร่างกายเดียวกันจึงจะต้องเท้าความ นะไปถึง ในบทที่สิบสองนะก่อนหน้านี้นะครับที่ ในบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ดนะเราจะเห็นว่า อาจารย์เปาโลเน้นเรื่องของการพูดนะครับ แล้วก็เรื่องของพระวิญญาณ และของประทานนั่นเองนะครับ นั้น ว่า พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน และเป็นพระเจ้าแห่งการตรัส นะครับนั่นหมายถึงในการนมัสการนะ หรือการเป็นคริสเตียนที่ถูกต้องนะเราก็ไม่ควรที่จะเป็นคนที่นิ่งเงียบนะโดยเฉพาะในการนมัสการพระเจ้านะมีหลายคนก็ นะ เงียบไม่ร้องไม่ มีปฏิกิริยานะไม่พูด แต่นั่นคือ นะที่เขาเปรียบเทียบว่าอะไรนะรูปเคารพใช่ไหมที่พูดไม่ได้นะ นั่นก็ฉะนั้น เราไม่ใช่เป็นรูปเคารพนะเป็นสิ่งที่ตายแล้วนะครับแต่เรา เป็นสิ่งที่มีชีวิตอยู่นะเพราะเราเป็น ลูกของพระเจ้านะและพระองค์ทรงพระชนอยู่ เราจึงไม่ควรนิ่งเงียบนะครับ เราควรจะพูดนะพูดเรื่องพระเจ้านะเรื่องพระคริสต์ นะเรื่องคริสตจักรนะนั่นคือสิ่งที่อยู่ในขอบเขตการพูดส่วน ในข้อสิบสองถึงยี่สิบสองนะก็จะเน้นถึงพระกายนะ เน้นในเรื่องของพระกาย นะ แล้วก็ ของพระประทานต่างๆนะ ที่ เรามีนะโดยพระวิญญาณ นะเราได้รับโดยพระวิญญาณนั้นก็เพื่อพระกาย นะ นั่นหมายความว่า อวัยวะแต่ละอวัยวะในพระกายนะมีของประทานและของประทานนั้นเพื่อพระกาย นั่นเอง นะและเราจะนะขาดอวัยวะ ใดก็ไม่ได้นะชื่อเรื่องในวันนี้ นะครับชื่อเรื่อง ในการเฝ้าเดี่ยวในวันนี้คือไม่อาจขาดอวัยวะใดๆ หรือไม่อาจขาด อวัยวะใดๆไปได้ ไม่อาจขาดอวัยวะใดๆ ไปได้นะ เพราะว่า ใน ในคริสตจักรนะครับหรือในพระกายนะมีอวัยวะหลายส่วนนะครับเราเห็นว่าในข้อที่ยี่สิบนะบอกความจริง นะ มีอวัยวะหลายอย่าง แต่ก็ยังเป็น ร่างกายเดียวกัน นะเราจะเห็นคำนี้นะครับว่ามีอวัยวะหลายอย่างแต่เป็นร่างกายเดียวกัน ก่อนหน้านี้ในข้อสี่บอกว่า ของประทานมีต่างๆกันแต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกัน เนี่ยของประทานมีหลากหลาย นะอวัยวะมีหลายอย่าง นะแต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกัน นะแต่มีร่างกายเดียวกันมีกายเดียวนะมีพระวิญญาณเดียว ในข้อที่สิบสามนั่นโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบสามบอกว่า เราได้รับบัพติศมานะโดยพระวิญญาณเดียว ได้รับบัพติศมา โดยพระวิญญาณเดียวเข้าเป็นกายเดียว นะครับ นั้น ก็ทำให้เราเห็นว่าเราทั้งหลายนั้นได้เข้าสู่พระกาย ของพระองค์นะโดยการบัพติศมานั่นเองนะนั้น แอล หนึ่ง ข้อหนึ่ง แอล หนึ่ง ข้อหนึ่งพระเจ้าตรัส กับเรานะครับในข้อที่ยี่สิบ นะครับและจริงๆแล้วไปข้อที่ยี่สิบสองด้วยนะครับ ข้อที่ยี่สิบและข้อที่ยี่สิบสองทำให้เราเห็นว่าทุกคน มีความสำคัญต่อคริสตจักร แอล หนึ่ง ข้อหนึ่ง ทุกคนมีความสำคัญต่อคริสตจักร นั่นหมายถึงว่า ทุกอวัยวะนะไม่ว่าจะ เป็นอวัยวะส่วนไหนนะครับก็ นะเป็นกายเดียวกันนะเป็น พี่น้องนะครับ ในพระกายหรือในคริสตจักรนะครับไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาพไหน นะครับในข้อ ที่ยี่สิบสอง นะครับ ที่บอกว่าที่จริงอวัยวะที่เราเห็นว่าอ่อนแอเราก็ขาดเสียไม่ได้ นะอวัยวะที่ดูเหมือนอ่อนแอดูเหมือนใช้การไม่ได้นะครับ ดูเหมือน จะ แย่ หรือไม่ดีในสายตาเรา แต่ นะก็มีความสำคัญ นะทุกคนมีความสำคัญต่อคริสตจักรนะและถ้าเขาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาพไหนนะครับ หรือว่าเขาดูผิดเพี้ยนไป นะครับ เราต่างหากนะครับที่จะเป็นคนที่ นะครับปรับนะครับเราต้องยอมรับนะครับและปรับเข้าหา เขานะครับปรับเข้าหากันนะนั่นคือ แอล หนึ่ง ในข้อสอง นะครับก็คือยอมรับ และปรับ เข้าหากัน นะครับ ยอมรับและปรับเข้าหากันใน แอล ที่สองนะครับเพราะในข้อที่ยี่สิบเอ็ด นะข้อที่ยี่สิบเอ็ด ได้ บอกว่าตาจะว่าแก่มือว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้า ก็ไม่ได้หรือศีรษะจะว่าแก่เท้าบอกว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่ได้ เพราะว่าหลายครั้งในคริสตจักรนะครับก็ เราก็จะมีการกระทบกระทั่งกันนะครับมีความเห็นไม่สอดคล้องกัน นะครับเราก็อาจจะ ไม่ยอมรับกันและกันนะแล้วก็ ไม่ยอมทำงานร่วมกัน หมายถึงว่าถ้าคนนี้รับผิดชอบ นะครับเราก็จะ ไม่อยากร่วมนะไม่อยากรับใช้ด้วยนะ เราจะเห็นสิ่งนี้นะเกิดขึ้นนะครับซึ่งไม่ใช่ น้ำพระทัยของพระเจ้าแต่พระเจ้าต้องการให้เรา ยอมรับ กันและกันนะแล้วปรับเข้าหากันนะครับเพราะว่าการที่เรานะมีความแตกต่างกันนะ และเราต้องมาทำงานร่วมกันและรับใช้ร่วมกัน นั่นเป็นเหตุทำให้ เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลง จากพระเจ้านะครับ ใน การดำเนินชีวิตของเรานะเพราะว่าสิ่งที่เรารู้สึก ขัดเคืองใจไม่พอใจพระเจ้าต้องการให้เราเรียนรู้นะครับที่จะปรับตัวนะครับยอมรับ นะคนที่อ่อนแอนะ ยอมรับคนที่ดูเหมือนใช้การไม่ได้นะหรือยอมรับแม้แต่เขามีความคิดเห็น นะครับหรือวิถีทางนะที่ไม่สอดคล้องกับเรา นะครับ เพื่อ นะ ที่เราจะเปลี่ยนแปลงนะจากการดำเนินชีวิตตามความคิดของตัวเองนะครับตาม ชีวิตเก่านั่นเองนะไปสู่การดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณนะหรือการเติบโตฝ่ายวิญญาณ นั้น นะถ้าเราถ่อมใจนะครับ ที่เราจะ รู้ว่า ทุกคนมีความสำคัญต่อคริสตจักร และพระเจ้าต้องการนะใช้ เราซึ่งกันและกันนะเพื่อที่จะหนุนใจเพื่อที่จะ เปลี่ยนแปลงนะ โดยการปรับเข้าหากันนะ ยอมรับนะความอ่อนแอนะครับยอมรับ คนอื่นนะครับและยอมทำงานร่วมกันในคริสตจักรนะไม่มีเขาไม่มีเรา นะไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกนะเราเห็นว่าคริสตจักรในเมืองโครินธ์นะครับ มีปัญหานี้นะครับว่าคนนี้เป็นศิษย์ของคนนั้นคนนั้นเป็นศิษย์ของคนนี้นะครับทำให้ แบ่ง พวกนะครับแบ่งก๊ก แล้วก็ ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะเราทั้งหลายเป็นกายเดียวกันนะไม่ว่า เขาจะเป็นคน ยังไงนะครับ ถ้าเขามีความเชื่อเป็นลูกของพระเจ้า แล้วนะครับ ก็ถือว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรที่เราต้องดูแล นะครับและใน แอล หนึ่ง ข้อสาม ใน แอล หนึ่ง ข้อสามนะครับ ที่ พระเจ้าตรัสกับเราอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การเสริมสร้าง การเสริมสร้างและปรับแต่งกันและกันนั่นเองนะ การเสริมสร้างและการปรับแต่ง กันและกัน ในข้อที่ยี่สิบสามนะบอกว่า อวัยวะที่ถือว่ามีเกียรติน้อย เราก็ยังทำให้มีเกียรติยิ่งขึ้น และอวัยวะที่ไม่น่าดูนั้น เราก็ทำให้น่าดูยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าคริสตจักรต้องร่วมมือกันนะ เราก็คือส่วนหนึ่งในคริสตจักรนะครับที่ต้อง ให้การร่วมมือนะครับการเสริมสร้างและนะปรับแต่ง ซึ่งกันและกันนะเพราะไม่มีใครสมบูรณ์ นะครับ แต่เมื่อเรามาอยู่รวมกันนะพระเจ้าจะทำให้เราทุกคน นะไปสู่ความสมบูรณ์นะ ดังนั้นคนที่ ดูมีเกียรติน้อยนะครับ เราก็ทำให้เขามีเกียรติยิ่งขึ้นนะ อวัยวะที่ไม่น่าดู นะครับที่เราบอกว่าเขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้นะเขา ดูแล้วนะ ผิดเพี้ยนไปนะครับเราก็ ต้องมีส่วนนะครับในการปรับแต่ง นะครับกันและกันนะเพื่อให้ทุกคนนั้น เติบโตขึ้นให้ทุกคนนั้น ดีขึ้น นะครับนั่นคือ สิ่งที่พระเจ้าต้องการ ในการอยู่ร่วมกันของเรา เพราะว่าพระเจ้า เป็นผู้จัด จัดเตรียมนะในเพราะในข้อที่สิบแปดนะบอกว่าพระเจ้าได้ตั้งอวัยวะ นะครับ พระเจ้าได้ตั้งอวัยวะในร่างกายนะตามชอบพระทัยของพระองค์ ไม่ว่า ของประทานนะครับหรือว่า สิ่งที่ได้รับ นะครับคือความถนัดนะหรือของประทานซึ่งบางคนบอกว่า ถ้าฉัน ไม่ได้เป็นมือ นะเพราะว่าเขาคิดว่ามือ นั้นสามารถจะทำอะไร นะได้ดีกว่าหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเท้า นะพอเป็นเท้าก็รู้สึกว่า นะต่ำต้อยนะครับหรือว่า เล็กน้อยไม่มีค่านะไม่ได้ถูกยกชูนะครับ หรือว่าศีรษะเนี่ยจะว่าแก่เท้านะเหมือนกับศีรษะก็ นะเป็นส่วนที่นะออกหน้าออกตานะครับส่วนเท้าเหมือนกับมองไม่เห็น นะครับ ไม่ได้เห็นความสำคัญนะครับ แต่ที่จริงแล้วพระเจ้า นะเป็นผู้จัดวางร่างกายในข้อที่ยี่สิบสี่นะ พระเจ้าจัดวางร่างกายนะครับให้ อยู่ใน ตำแหน่งที่เหมาะสมตามของประทานของแต่ละคน ดังนั้น ไม่ว่า จะเป็นอวัยวะส่วนไหนไม่ว่าจะมีของประทานในด้านไหน ทุกคนล้วนมีความสำคัญต่อคริสตจักร และเราก็ ควรที่จะ ยอมรับและปรับเข้าหากันสิ่งที่ ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ส่งเสริมนะครับให้ดีขึ้นนะส่วนที่ดูเหมือนอ่อนแอ นะครับหรือดูไม่น่าดูนะเราก็ปรับให้น่าดูยิ่งขึ้นนะเพื่อให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้านั้นการเสริมสร้างและการปรับแต่ง นะกันและกันนะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการนะเพราะว่าของประทานนั้นมีเพื่อประโยชน์ร่วมกัน นะของประทานไม่ได้เพื่อ อวัยวะนั้นอวัยวะเดียวนะถ้าเราจะดู ในตัวอย่างใน ร่างกายของเรานะครับว่า ถ้าปาก นะถ้าปากมีหน้าที่กินนะครับปากสามารถจะกิน นะครับแต่ถ้ากินเพื่อปากนะครับ มันก็ไม่ได้ไปสู่ลงไปสู่คอหรือสู่กระเพาะหรือสู่อวัยวะต่างๆของร่างกายมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าปากนะมีความสามารถในการกินมีของประทานในการกิน แต่กินเพื่อปากอย่างเดียวเพื่ออวัยวะส่วนนั้นส่วนเดียวจะเกิดอะไรขึ้น นะแต่ปากนะมีไว้เพื่อ กายนะ ปากนั้นมีไว้เพื่อร่างกาย นะ แล้วถ้าจมูก นะจมูกมีไว้สูดอากาศสูดลมหายใจนะแต่มีเพื่อจมูกอย่างเดียวนะไม่ใช่เพื่อร่างกายนะจะเกิดอะไรขึ้น นะนั่นก็คือ ตัวอย่างนะที่เห็นชัดเจนนะว่า ของประทานของอวัยวะนะหรือหน้าที่ ของอวัยวะต่างๆตามของประทานนั้นมีเพื่อ พระกายนะหรือมีเพื่อคริสตจักรนั่นเองนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่บทเรียนวันนี้นะครับจะช่วยเรานะครับเพราะว่าใน หนึ่งโครินธ์นะสุดท้ายนะในหนึ่งโครินธ์บทที่ในโคโลสีบทที่สาม โคโลสีบทที่สามข้อสิบห้า ปิดท้ายด้วยโคโลสีบทที่สามข้อ สิบห้าที่บอกว่าและจงให้สันติสุขของพระคริสต์ นำพาจิตใจของท่านทั้งหลาย จงให้สันติสุขของพระคริสต์ นำพาจิตใจของท่านทั้งหลาย พระเจ้าทรงเรียกท่านให้มาเป็นกายเดียวกันก็เพื่อสันติสุขนี้ พระเจ้าทรงเรียกท่านให้มาเป็นกายเดียวกันก็เพื่อสันติสุขนี้และจงมีใจขอบพระคุณ และจงมีใจขอบพระคุณ นั่นหมายความว่าใจของเรา นะควรจะมีสันติสุขนะครับต่ออวัยวะทุกอวัยวะ นะในร่างกาย ด้วยใจขอบพระคุณ ด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่เราควรจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับอวัยวะ ที่อ่อนแออวัยวะที่ไม่น่าดูนะ และเราควรจะมีสันติสุขนะและเราควรจะมีส่วนในการที่จะเสริมสร้างซึ่งกันและกัน ปรับแต่งซึ่งกันและกันนะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ เจ้าอวยพรครับ
อาเมนขอบพระคุณพระเจ้านะคะวันนี้พระวจนะคำของพระเจ้าทั้งสอนทั้งตักเตือน แนะนำทางที่ถูกต้องให้กับเรานะคะ ให้เราได้ตระหนักว่าเราไม่อาจขาดอวัยวะใดๆได้เลย ทุกอวัยวะ ล้วนเสริมสร้างปรับแต่งกันและกันให้จำเริญขึ้น ขาดกันไม่ได้ ควรยอมรับกันเข้าหากันนะคะ และตระหนักว่าทุกอวัยวะคือพี่น้องทุกคนมีความสำคัญต่อคริสตจักรนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับท่านอาจารย์วันชัยในการแบ่งปันเฝ้าเดี่ยว สาม แอล ให้กับเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ และช่วงเวลาสุดท้ายเรียนเชิญอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะ พร้อมกับโปรไฟล์ใหม่นะคะ ในการนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้านะคะ
ครับขอเจริญพรพี่น้องทุกท่านนะครับทั้ง อาจารย์วันชัยอาจารย์สอยและพี่น้องทุกท่าน นะครับร่างกายเนี่ยประกอบด้วยอวัยวะต่างๆทุกส่วนอาศัยกันและกัน ตัวอย่างที่เห็นชัดเจน งานพืชสวนโลกปีห้าสี่เนี่ย เท้าพาตาไปชม งานพืชสวนโลก ตั้งแต่เช้าจรดเย็น กลับมาในเท้าระบมหมด และ ตาและมือประคบร้อนเท้า ยกเท้าขึ้นสูง นะครับนี่คือสิ่งที่ ยกสิ่งที่มีเกียรติน้อย ให้มีเกียรติมากนี่คือสิ่งที่การทำงานประสานสอดคล้องกัน คำนึงถึงกัน
ซื้อน้ำพริกมาน้ำพริกนะ
นะครับเอเฟซัส บทที่สี่ สิบสอง สิบสาม สิบหกเนี่ยกล่าวว่าเพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้น
หาน้ำพริกมาน้ำพริก
ติดต่อประสานทำงานตามความเหมาะสม
เม็ดไปเนาะ
และ ทุกคนบรรลุความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอาเมนไหมสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดเราขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้า
ต้องใส่น้ำพริกชุดหนึ่งอะเขาก็
ที่อวยพรแก่นิชชนหนุ่มสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้และผู้ที่ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรอย่างทวีคูณในปีสองสี่ในจบที่สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามข้อแปดกล่าวว่าขอสอนข้าพระองค์ ในทางที่ควรไปเพราะข้าพระองค์ตั้งใจแน่วแน่ในพระเจ้าขอพี่น้องมีใจแน่วแน่ในพระเจ้าและพี่น้องจะรับการทรงนำจากพระเจ้าในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อา
แม่
เมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ
แม่ พระเจ้า
พระเจ้า